สวัสดีจ้าทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดน วันนี้เปรี้ยวจะมาตอบ คอมเมนต์ของคุณพี่ท่านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดอาชีพนวดนะคะนวดสองปีนะคะอยู่ในต่างประเทศแล้วเพิ่นก็มาเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเปรี้ยวว่าธุรกิจนวดลงทุนสูงแล้วก็เป็นอาชีพที่ใช้แรงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เพิ่นก็กลับมาพักผ่อนนะแม่ค่ะตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมาพักร่าง เนี่ยค่ะทุกคนเปรี้ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าธุรกิจอันนวดเนี่ย ลงทุนสูงหรือเปล่านะคะสำหรับเปรี้ยวเลยนะคะอัน ตอนที่เปรี้ยวไปเป็นลูกน้องนะคะ ถ้าเขาไปอยู่ในร้านที่แบบว่าเขา มีสปานะคะแล้วก็จัดร้านแบบว่าสวยนะคะคล้ายๆกับว่าอันเอาพวกเตียงนวดมาจากเมืองไทยหรือว่าถ้าเบาะมาจากเมืองไทยแล้วก็ของทุกอย่างในในร้านเป็นของเมืองไทยหมดนะคะแล้วก็น้ำมันมาจากเมืองไทยของพวกนี้นะคะจะเฮ็ดให้ ร้านเฮานะคะมีอันค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะตอนที่เปรี้ยวมาเปิดร้านนวดเนี่ยเปรี้ยวเป็นลูกน้องมาก่อนสามปีนะคะเปรี้ยวก็ได้ทำงาน ตามร้านนวดต่างๆนะคะ แรกๆนำบ่ได้คิดว่าจะมาเป็นหมอนวดหรอกค่ะแต่ด้วยที่ว่าเปรี้ยวย้ายมาอยู่สวีเดนเปรี้ยวเรียนบ่จบปริญญาตรีนะแม่ค่ะแล้วเปรี้ยวก็มีความรู้แค่แบบว่าหางอึ้งนะแม่ค่ะทุกคนนวดจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเหนื่อยแน่ใช้แรงหลายนะคะเพราะว่าเราใช้แรงเราเนาะค่ะเนาะ ธุรกิจนวดเนี่ยค่ะสมมุติว่าเราเปิดร้านใหญ่เราใส่ห้องใหญ่เว้าตรงๆเนาะค่ะแล้วก็ว่าจะเป็นผ้าพวกนี้นะคะผ้าที่เราเอามาจากเมืองไทย แล้วก็เตียงนวดแล้วก็น้ำมันครีมทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรา เอาลงคอนเทนเนอร์แล้วก็ไปเปิดในต่างประเทศจะค่อนข้าง มีราคาสูงนะคะ สำหรับเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวบ่ได้มีเงินทุนสูงนะคะเปรี้ยวเริ่มจากร้านเล็กๆนะคะเปรี้ยวก็ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ เปรี้ยวคือเปรี้ยววางแผนแบบว่าใส่ใจ อัน ต่ำที่สุดใส่เงินหน่อยที่สุดเพราะว่าเปรี้ยวบ่มีเงินนะคะ ขนาดตอนที่เปรี้ยวเปิดร้านเปรี้ยวยังต้องยืมเงินเพื่อนเลยค่ะทุกคนยืมเงินเพื่อนมาอั่น มาซื้อผ้าขนหนูนะคะเพราะว่า เปรี้ยวบ่ได้อั่นมีผู้ชาย support นะแม่ค่ะคล้ายๆว่าตอนนั้นเปรี้ยว อ่าอยู่คนเดียวนะคะแล้วเปรี้ยวก็เลยย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์น้อยๆสำหรับอยู่คนเดียวนะแม่ค่ะทุกคนอ่าค่าใช้จ่ายก็เลยถูกนะคะเปรี้ยวก็มาลงทุนซื้อผ้าพวกนี้ผ้าที่ที่สั่งมาจากเมืองไทยแล้วก็ชุดนวด จากเมืองไทยเมื่อก่อนตอนที่เปรี้ยวเปิดร้านใหม่ๆเปรี้ยวใส่ผ้าจากเมืองไทยหมดเลยนะคะ แล้วก็ผ้าขนหนูนะคะแล้วก็น้ำมันเนี่ยเปรี้ยว เปรี้ยวเอาน้ำมันอยู่ในเมืองนอกนะคะก็เลยเฮ็ดให้ต้นทุนบ่ค่อยสูงปานใด มันขึ้นอยู่กับว่าเราลงทุนไปกับอิหยังนะคะตอนที่เปรี้ยวเปิดร้านนวดใหม่ๆเนี่ยคือเปรี้ยวบ่ได้มีประสบการณ์การทำงานมาจากเมืองไทยนะคะเปรี้ยวเป็นลูกน้องอยู่ในสวีเดนแล้วเปรี้ยวก็กลับไปเรียนต่อยอดอาชีพอยู่อยู่เมืองไทยนะคะเพื่อที่จะให้รู้เส้นสายการทำงานนะคะก็เลยเฮ็ดให้อ่า เปรี้ยว อั่น บ่ได้นวดแบบสไตล์อยู่เมืองไทยนะคะ เปรี้ยวก็มาพลิกแพลงเอา แล้วก็ตาม อ่า ไปฝึกตามร้านต่างๆเนาะค่ะเนาะ ประสบการณ์สามปีก่อนที่จะมาเปิดร้านนวด เปรี้ยวก็มาเฮ็ดงานในระบบของตัวเองนะคะ เปรี้ยวก็เริ่มต้นจากการลงทุนที่น้อยนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวบ่เน้นลงทุนหลายนะคะ ตอนที่เปรี้ยวลงทุนใหม่ๆซื้อผ้าขนหนูนี่เปรี้ยวจำได้เลยค่ะ ผ้าขนหนูที่มาใส่ในร้านเนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็จะ อั่น เอาแค่สองโหลนะคะ ถ้าเปรี้ยวจำบ่ผิด อั่น แรกๆเลยเปรี้ยวจะซื้อ อั่น อันดับแรกเนี่ยเปรี้ยวจะซื้อผ้าขนหนูผืนใหญ่นะคะ แล้วก็ผ้าขนหนูผืน ผืนน้อยนะคะ เปรี้ยวจะลงทุนน้อยก่อนนะคะ ว่าเปรี้ยวยังบ่แน่ใจว่าเราจะมีลูกค้าหลายหรือเปล่า อ่า ส่วนผ้าไทยเนี่ยเปรี้ยวก็เอามาแค่บ่กี่ผืนน่ะแหมค่ะ สั่งจากเมืองไทยมา เพราะว่าค่าส่งมันก็แพง แล้วก็เปรี้ยวก็มาซื้อฟูกอยู่ อ่า สวีเดนเอาน่ะแหมค่ะ แล้วก็เตียงนวดเปรี้ยวก็ซื้ออยู่สวีเดน เพราะว่าเราสามารถเบิกค่าใช้จ่ายแล้วก็ภาษีอยู่ในเมืองนอกได้ ของที่เราสั่งมาจากเมืองไทย อ่า เราบ่สามารถเบิก อั่น ภาษีจากเมืองไทยได้นะคะ อยู่นี่เขาบ่คิดให้ เปรี้ยวก็เลยตัดสินใจซื้ออยู่ในเมืองนอกนะคะ การลงทุนใหม่ๆนะคะ เราลงทุนเฉพาะ อ่า น้ำมันนะคะ น้ำมันแล้วก็ผ้าขนหนู แล้วก็ผ้าปู แล้วก็เตียงเท่าที่จำเป็น ถ้าเราบ่อยากลงทุนหลายนะคะ ถ้าเราเฮ็ดแบบว่า เป็นธุรกิจ ที่ว่า สวย แล้วก็ลงทุนเกี่ยวกับ เอ่อ ฝาผนัง แล้วก็เนี่ยค่ะ พวกเนี้ยค่ะ เปรี้ยวซื้ออยู่สวีเดนนะคะ แล้วก็สามารถเบิก เบิก เอ่อ ภาษีได้จั่งซี้นะคะ ถ้าเราสั่งมาจากเมืองไทยพวกเป็นนางรำหรือว่าเป็นหุ่นยกมือไหว้จั่งซี้นะคะ อ่า ร้านจะสวย แล้วก็ค่าลงทุนจะสูง เปรี้ยวก็บ่เน้นพวกนี้นะคะ เปรี้ยวเน้นเอาของที่แบบว่า อ่า มีอยู่ในสวีเดนนะคะ แล้วก็พอเริ่มเปิดได้ปีหนึ่งสองปี เปรี้ยวก็จะเริ่มหาสินค้าต่างๆมาจากเมืองไทย คือค่าขนส่งนะคะ บ่ว่าจะเป็นพวกยาหม่อง แต่กี้เปรี้ยวก็เฮ็ดตามที่คนไทยเขาเฮ็ดกัน เพราะว่า เปรี้ยวไปฝึกงานแล้วก็ทำงานด้านคนไทยสามปีนะคะ ทุกคนเป็นลูกน้องเขา อ่า สำหรับเปรี้ยวแล้วนะคะ เปรี้ยวคิดว่า เอ่อ เปรี้ยว เปรี้ยวเน้น เปรี้ยวเน้นที่ว่า อ่า การดูแลลูกค้า แล้วก็ อ่า เขาเอิ้นว่าหยังนะ อ่า ความสะอาดค่ะ เปรี้ยวเน้นตรงนี้ แล้วก็ มีลูกค้าประจำนะคะ ทุกคนถึงจะเฮ็ดให้เราอะอยู่ได้จ้ะ การเปิดร้านนวดนะคะ เปิดง่ายมาก แต่การที่เราจะมีลูกค้าแน่น แล้วก็การที่จะมีลูกค้าที่แบบว่าเป็นลูกค้าประจำเราน่ะ มันใช้เวลานะคะ แล้วก็ใส่เงินลงไป ถ้าเราลงทุนไปในจำนวนที่สูงจนเกินไปเนี่ย มันจะเฮ็ดให้เรารู้สึกท้อนะคะ ถ้าเราบ่มีลูกค้า แล้วการทำงานของเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจะ เปรี้ยวจะฝึกงานอยู่ในสวีเดนก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยว เฮ็ดงานที่แตกต่างบ่ได้เฮ็ดงานแบบว่าจากเมืองไทยนะคะถ้าเราเฮ็ดงานแบบเมืองไทยจนเกินไปอืมเปรี้ยวเคยลองนะแหมค่ะเปรี้ยวลองไปอยู่ตามร้านต่างๆถ้าเฮ็ดงานระบบแบบเมืองไทยนะคะ จะเฮ็ดให้ เราเราเหนื่อยน่ะแหมค่ะเพราะว่า เราบ่ได้มีคนช่วยหลายนะคะการที่เราเฮ็ดงานคนเดียวเราต้องเฮ็ดงานแบบระระบบ แบบอยู่ในเมืองนอกนะคะถ้าเราเปิดร้านแล้วมีพนักงานหลายคนช่วยกันคือลูกค้าหลุดเนี่ยเสียดายแม่นบ่คะเราก็ต้องมีคนสำรองไว้ช่วยเปรี้ยวเคยนะคะมีคนช่วยเปรี้ยวทำงานสามคนนะคะรวมกับเปรี้ยวก็เป็นสี่คนนะคะ เราเราบ่ได้มีพื้นที่กว้างนะคะแล้วลูกค้าที่เข้ามาในร้านเราเราก็ต้องเบิ่งด้วยนะคะว่าเขาต้องการ ความสงบ เขาบ่ต้องการได้ยินเสียงคนอื่นอยู่นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยว เลิกจ้างพนักงานนะคะแรกๆนะคะปี ปีถึงสามปีแรกเปรี้ยวมีพนักงานนะคะ แล้วหลังจากนั้นเปรี้ยวมาคิดเบิ่งนะคะว่าต่อปีนะเราจ่ายพนักงานไปขนาดใด เปรี้ยวก็เลย ตัดออกไปนะคะเปรี้ยวก็เลยเอาเท่าที่เราเอาไว้ทำเท่าที่เราทำไหวนะคะแล้วเรามาเบิ่งคิด คิดบวกลบคูณหารแล้วเราเฮ็ดงานเองคุ้มค่ากว่านะคะเพราะว่าอยู่ในสวีเดนนะคะลูกค้าที่เข้าร้านมาเนี่ยเขาจะจ่ายบัตรนะคะเขาจะบ่ค่อยถือเงินสดนะคะแล้วก็ร้านเปรี้ยวก็เลยตัดปัญหาตรงนี้ออกไปเลย แล้วคนที่มาแบบว่า จ่ายอัน อีภาษีก็คือ อันจากอัน สาธารณสุขเนาะค่ะเขาจะได้เงินประกันประกันสุขภาพนั่นไหมคะเขาก็จะมานวดกับเราเงินตรงนี้นะคะเปียวก็จะได้จากเขาหลังจากที่เขามาใช้ ใช้เงินตรงนี้ก็หกสิบวันนะคะมันเป็นเงินหมุนนะแม่ค่ะอ่าแล้วก็จะมีอีกเงินสาธารณสุขอีกตัวหนึ่งก็คือเงิน Wellness นะแม่ค่ะตัวนี้นะจะสามสิบวันสามสิบห้า สามสิบถึงสามสิบห้าวันเปียวจะได้เงินนะคะ ก็จะเป็นอีหยังที่ว่าอันเขาจะต้องเสียให้ อ่า คอมมูนนะคะคอมมูนนี่คือตำบลที่เขาอาศัยอยู่นะคะ อ่า ก็มีค่าลดหย่อนให้เขานะคะมันก็จะเป็นอีหยังที่แบบว่า มันเป็นเงินที่เขาจะต้องใส่ใจตรงนี้เยอะนะคะบ่ว่าจะรวมเป็นภาษีภาษีก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องมาเป็นค่ายิบย่อยในร้านอีกนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนการลงทุนเปิดกิจการเป็นของตัวเองบ่ว่าจะเป็น อาชีพนวดหรือว่าร้านอาหารนะคะสำหรับเปียวแล้วเปียวคิดว่าร้านอาหาร เป็น อหย่างที่แพงกว่านะคะเพราะว่าต้องมาซื้อเตา ต้องมาซื้อร้านนะคะแต่สำหรับเปียวเปียวคิดว่าธุรกิจนวดเนี่ยบ่แพงถ้าเราหาห้อง น้อยๆพอดีคือจั่งห้องของเปียวเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ต้องมาวางคำนวณนะคะว่าเราจะใช้จ่ายอิหยังเดี๋ยวเปียวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าก่อนที่เปียวจะเปิดร้านเนี่ยค่ะเปียวต้องไปเข้าคอร์สของอันการเปิดธุรกิจนะคะก็เลยเฮ็ดให้เปียวได้เรียนรู้การวางแผนธุรกิจอันในสวีเดนนะแหมค่ะเปียวเปิดร้านในสวีเดนอ่าเปียวก็เลยไปเรียนด้านการทำธุรกิจในสวีเดนนะคะเปียวบ่ได้มีอันความรู้ในการเปิดธุรกิจแบบในเมืองไทยมาก่อนนะคะก็เลยเฮ็ดให้เปียวอันมาเรียนรู้ในสวีเดนเอานะแหมค่ะอ่าเปียวก็ขอบคุณคุณพี่นะคะที่เขามาเขียนคอมเมนต์ให้เปียวได้อ่าน วันนี้เปียวก็มาเล่าถึงธุรกิจการทำอาชีพนวดนะคะ ว่าอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเฮาเฮาต้องใส่ใจไปตรงใดแน่จริงหรือเปล่าที่ว่าการลงทุนธุรกิจนวดเนี่ยแพงค่าใช้จ่ายสูงบ่จำเป็นเสมอไปนะคะ มันอยู่ที่การเฮาวางแผนธุรกิจนั้นๆค่ะ แล้วก็เฮาต้องการมีลูกค้าแบบใดเฮาต้องการทำงานด้วยตัวเอง หรือว่าเราต้องการมีพนักงานจั่งซี้นะคะอยู่ขึ้นอยู่กับเจ้าของร้านนั้นๆแล้วก็การลงทุนนะคะอ่านั่นล่ะค่ะทุกคนเปียวก็มาเล่าเรื่องชีวิตในต่างแดนแล้วก็การทำธุรกิจนวดในต่างแดนนะคะ ว่าเป็นแบบใดถ้าผู้ใดสนใจหรือจั่งใดก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเปียวจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย